โดยปัจจัยขับเคลื่อนการฟื้นตัวที่สำคัญคือการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐ การลงทุนภาคเอกชน และการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ส่วนการบริโภคภาคเอกชนและภาคการส่งออกจะขยายตัวค่อนข้างช้ากว่าภาคเศรษฐกิจอื่นๆค่ะ ขณะที่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็ได้เปิดเผยความเชื่อมั่นนักธุรกิจเช่นกันค่ะพบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสี่ไตรมาสพร้อมกับประเมินว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ โดยนายพูนพัฒน์ศรีเปล่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายงานบริหารความเสี่ยงธนาคาร องค์กรชั้นนำ สามสิบสาม แห่งจำนวน หกสิบเก้า คน พบว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีต่อสถานะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม เพิ่มขึ้นจากการสำรวจครั้งก่อนที่อยู่ในระดับ สิบสองจุดเจ็ดห้า ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เริ่มมีการสำรวจมานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนักเศรษฐศาสตร์เชื่อมั่นค่ะว่าเศรษฐกิจไทยในระยะ สามถึงหก เดือนข้างหน้าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอนค่ะโดยปัจจัยขับเคลื่อนการฟื้นตัวที่สำคัญคือการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐ การลงทุนภาคเอกชน และการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ส่วนการบริโภคภาคเอกชนและภาคการส่งออกจะขยายตัวค่อนข้างช้ากว่าภาคเศรษฐกิจอื่นๆค่ะ ขณะที่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็ได้เปิดเผยความเชื่อมั่นนักธุรกิจเช่นกันค่ะพบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสี่ไตรมาสพร้อมกับประเมินว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ โดยนายพูนพัฒน์ศรีเปล่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายงานบริหารความเสี่ยงธนาคารกรุงไทยเปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นกลุ่มตัวอย่างนักธุรกิจทั่วประเทศในไตรมาสที่สองพบว่าระดับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเก้าจุดห้าสอง ในไตรมาสแรกมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ไตรมาส สะท้อนถึงความคาดหวังของนักธุรกิจที่คาดว่าภาวะเศรษฐกิจและธุรกิจจะฟื้นตัวดีขึ้นหลังปัญหาการเมืองผ่อนคลายอีกทั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาติยังได้ประกาศนโยบายและมาตรการทางเศรษฐกิจที่ชัดเจน โดยความเชื่อมั่นของนักธุรกิจในเกือบทุกภาคเศรษฐกิจที่สำคัญต่างปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาคก่อสร้างที่ได้รับปัจจัยบวกจากโครงการลงทุนระบบคมนาคมขนส่ง และโครงการบริหารจัดการน้ำ นอกจากนี้ฝ่ายวิจัยความเสี่ยงธุรกิจกรุงไทยยังประเมินด้วยค่ะว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แม้จะยังมีปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบ เช่น แรงกดดันจากสหรัฐและยุโรปในเรื่องแรงงานและการเมือง แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมัน ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนรวมทั้งอัตราดอกเบี้ยสหรัฐที่มีทิศทางปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ด้านธนาคารออมสินเดินหน้าสร้างนักธุรกิจหน้าใหม่ผ่านโครงการประกวดสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่นะคะ ออมสินจากเงินร้อยสู่เงินล้าน ชิงเงินรางวัลกว่า สาม ล้านบาทค่ะ นายทัชพล กาญจนกูลรักษาการผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดโครงการประกวดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปีที่สองเพื่อจุดประกายให้เยาวชนได้เริ่มต้นทำธุรกิจได้ด้วยตัวเองพร้อมรับการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากนักธุรกิจรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจก่อนก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยจะเปิดรับสมัครเยาวชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี ทีมละไม่เกิน สาม คน ให้เสนอแนวคิดธุรกิจ กลุ่มเป้าหมายและงบการลงทุน คณะกรรมการจะคัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อย ทีม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ และ สิบ ทีมที่มีผลงานโดดเด่น จะได้รับเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาท ผู้บริหารธนาคารออมสินเชื่อว่าการจัดทำโครงการต่อเนื่องเป็นปีที่สอง จะช่วยผลักดันภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้แข็งแกร่งขึ้น หลังประสบความสำเร็จในการทำโครงการปีแรก ที่นักธุรกิจสามารถนำแนวคิดไปใช้ต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้จริงนะคะ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดและลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี หนึ่งร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม ค่ะ กสทช.กำชับผู้ให้บริการโครงข่ายช่องทีวีดาวเทียมจัดเรียงลำดับช่องดิจิตอลทีวีตั้งแต่ช่อง สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ หากฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายค่ะนายถากร ทันทสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือไปยังผู้ให้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ที่ให้บริการแก่ผู้รับใบอนุญาตโทรทัศน์ดาวเทียมให้ดำเนินการจัดเรียงลำดับช่องโทรทัศน์ระบบดิจิตอลให้เป็นไปตามประกาศของกสทช.ที่กำหนดให้จัดเรียงลำดับช่องบริการไว้ตั้งแต่ลำดับที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป หากฝ่าฝืนสำนักงานกสทช.จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนีเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หลังปรับตัวขึ้นไปได้กว่า ยี่สิบ จุดเมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดผสมผสาน โดยปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป ยี่สิบห้าจุดหกเก้า จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเจ็ดจุดแปดห้า จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด จุด ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ จุดค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังภาคการผลิตของจีนขยายตัวได้ดีนะคะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าปรับตัวขึ้นไป สิบหกจุดสามเก้า ขอไปค่ะ สิบหกจุดสามหก จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าสอง จุดค่ะ ส่วนฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้นไป เก้าสิบสามจุดสี่สอง จุด ปิดภาค